อีกหนึ่งเรื่องดีๆส่งท้ายปีนะคะเมื่อแม่ค้าขายหอยทอดเจ้าดังที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะมอบของขวัญปีหน้าปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนคุณผู้ชมด้วยการแจกหอยทอด หนึ่งพัน ชุดฟรีไปเลยว่าแต่ทำไมเขาคิดแจกตั้ง หนึ่งพัน ชุดฟรีขนาดนี้ตามไปหาคำตอบกันค่ะ บอกชื่อร้านใจดีกันเลยนะคะว่านี่คือร้านหอยทอดริมน้ำสามต้นค่ะพิกัดอยู่ที่ด้านหลังวัดท่ามะปรางริมแม่น้ำน่านอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโอ้โหคุณผู้ชมดูหอยทอดนะฮะอืมน่ากินมากเลย มาทำความรู้จักกับแม่ค้าใจดีนะคะมีชื่อว่านางอัมพรกิจสุวรรณค่ะอายุหกสิบปีท่านนี้เลยนะคะก็ได้ให้เหตุผลง่ายๆในการแจกหอยทอด หนึ่งพัน ชุดในครั้งนี้นะคะว่าเป็นการขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่ลูกค้าทุกคนที่มาปักหมุดอุดหนุนนะคะร้านหอยทอดของเธอมาตลอดระยะเวลา สี่สิบสาม ปีเต็ม คุณอัมพรนะคะเขาก็ได้ขนวัตถุดิบค่ะซึ่งประกอบด้วยถั่วงอก สี่สิบห้า กิโลกรัมมีไข่ไก่ไข่เป็ด ยี่สิบห้า แผงแล้วก็มีหอยแมลงภู่ สามสิบ กิโลกรัมนะคะถ้าตีเป็นราคาเหมาออกร้านเนี่ยคุณผู้ชมก็รวมๆแล้วครึ่งแสนเลยอะห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวค่ะแล้วนอกจากนี้ยังไม่พอก็ต้องจัดเตรียมกระทะมาสองใบใหญ่ๆอย่างที่เห็นผ่านทางหน้าจอใหญ่จริงๆค่ะเพื่อที่จะต้องทำหอยทอดให้ชาวบ้านที่มาต่อแถวรอกันจำนวนมากแบบนี้ได้รับประทานกันแบบร้อนๆกรอบๆอร่อยๆนั่นเองค่ะ นางอัมพรนะคะยังบอกด้วยค่ะที่ร้านหอยทอดริมน้ำสามต้นของเธอเนี่ยเป็นที่รู้จักกันอย่างดีเลยของชาวจังหวัดพิษณุโลกและมักจะบอกต่อถึงความอร่อยกลายเป็นเมนูอาหารค่ำขึ้นชื่อประจำจังหวัดไปแล้วที่ใครๆมาเนี่ยก็มักจะแวะมากินเลยล่ะค่ะปัจจุบันนะคะเธอได้ส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เริ่มขายต่อกันบ้างแล้วค่ะ เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชม อ่านไปแล้วนี่กลืนน้ำลายไปด้วยนะใครสนใจเนี่ยไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะร้านนี้เนี่ยเขาเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะยาวไปจนถึงสี่ทุ่มตรงเลยนะคะเน้นย้ำพิกัดนะคะร้านตั้งอยู่ด้านหลังวัดท่ามะปรางริมแม่น้ำน่านอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ